ส้มปลาได้ไหมน้องเนี่ย อืม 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 ตำถั่วพี่น้อง อืมอืมอืม ไปพี่น้องแซ่บๆกันพ่อน้อง สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหาน้ำกินออมอิงพาแซ่บด้วยพี่น้องเด้อเรียบร้อยครับเนี่ยสวัสดีเที่ยนึงมา สมองสุวรรณทางประเทศในประเทศแซ่บเหมือนกันพ่อน้องออม มันอยู่แก่ มันจะไปกินจากโบกันพี่น้อง แก่เขา นี่เด้อพี่น้องเด้อส้มปลาส้มปลาก้อน กับพริกกระเลียงคือเก่าเลยเนี่ย มาไม่ว่าอะไรห้างพี่น้องแซ่บกัน มันจะไปกินกัน เออ หวานช่วยๆพี่น้องเลย ส้มปลาได้พี่น้องเนี่ย อืม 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 อะไรแบบนี้แซ่บพี่น้องแซ่บ ตำถั่ว อืม มาอยู่พี่น้องเด้อสมองสบัน ห้างประเทศไหนประเทศ อืม ตำถั่ว อืม ส้มปลาพี่น้อง อืม ครับ อืม ส้มปลาครับ ครับ น้ำ อืม อืมส้มปลา กำลังเปลี่ยนนี่พี่น้อง อืมแซ่บ อืมเข้าสินี่น้อง เนี่ย ตำถั่วปีหนึ่ง หวานจ่อยๆพี่น้องนะ อืมเข้า โอ้ตำบักถั่วปีเนี่ยเขาท่าไว้ มาแล้วไม่ใช่ครับ โอ้สุดยอดพี่น้องเลย ออกกะมาพ่อออกกะมาตำบุกทอกินเผ็ดๆแล้วก็นอนครับบัด ให้จุ่มปลาตำตัว เอาพี่น้องพ่อออมกะ ตำไปน้ำตากินข้าวไปน้ำครับ โอ้เผ็ดพี่น้อง เอาพี่น้องครับอีพี่หน้าจังมาพ่อกันไหมอีพี่นี่ขอตัวลาพี่น้องเพียงแค่นี้เผ็ดหลายพี่น้อง พ่อออมขอตัวลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับครับ